สวัสดีวันจันทร์ครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิว รีวิวอะไรก็ได้โตแล้วนะครับ วันนี้นะครับต้องซ่ารีวิวจะมาพูดถึงหูฟัง Bose QC สามห้าสอง นะครับซีรีส์ทูคือหูฟังอันเนี้ยมันออกมานานแล้วแหละ แล้วตอนนี้มีข่าวคราวของรุ่นใหม่ก็คือ Bose QC สี่สิบห้า นะครับ ยังไม่มีซีรีส์เพราะว่าเพิ่งออกคือ สามสิบห้า เนี่ยเขามีซีรีส์ทูเขามี สอง ตัวแล้ว ตัวนี้ผมได้มาตอนนั้นน่าจะไปซื้อที่เกาหลีครับ เพราะรู้สึกว่าราคาถูกกว่าบ้านเรานิดหน่อย ตอนนั้นก็หมื่นกว่าบาทเหมือนกันครับ หมื่นสอง หมื่นสาม แถวแถวนี้ กล่องเขาจะเป็นประมาณนี้มีหลายสีนะครับ มีสีน้ำเงินสีเงิน ผมเลือกสีดำมานะครับ กล่องไม่ได้มีอะไรมากเลย เปิดเข้ามาเป็นกล่องธรรมดาพลาสติกธรรมดาเลยครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นเป็นทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้หมดแล้ว แล้วพวกนี้ก็เป็นโฟมโฟมดำๆไว้ ตัวสาย ยู เอส บี ผมยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับ ลืมไปเลยว่าว่ามีเพราะธรรมดาเนี่ยจะใช้อันที่มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันใช้เป็น ยู เอส บี mini แต่ทีเนี้ยตอนนี้มันคือคือมันปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ หูอันเนี้ยเป็นหูอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ก็มีอายุยาวนาน ซึ่งผมเนี่ยก็ใช้จริง กล่องจะเป็นตัวนี้เขาไม่ได้มีให้มานะครับ เขาจะมีแค่อันนี้ผมผมเอาของพอตเตอร์มาใส่ มีแค่นี้เลย เป็นกล่อง คือข้อดีของกล่องอันนี้ครับเขามันไม่ใหญ่มาก โค้งกำลังดี แล้วหูฟังก็จะเก็บอยู่อย่างนี้ ตรงนี้มีที่ใส่ผมก็ใส่สาย ใส่สายหูฟังของเขานะครับ ไปด้วย เนี่ย มีแค่นี้เลยครับ ตัวหูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ให้ดูครับ ซ้ายขวา มีสวิตช์ควบคุม volume up นะครับ ตรงกลางนี่เป็นไว้กด control เพลงนะครับ play pause อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น basic ทั่วไปเลยครับ ระบบพวกนี้ไม่ไม่ใช่ของใหม่แล้ว อันนี้เป็นเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นกดแล้วเรียก Google Assist หรือ Alexa นะครับ มีแอปเขามีแอปให้ต่อในมือถือด้วย และกับอีกอันหนึ่งคือตั้งให้เป็นการใช้ noise cancelling นะครับ หูฟังอันนี้เป็นหูฟังตัดเสียงครับ เอ เอ็น ซี เป็น noise cancelling นะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ ผมเคยทำละเอียดละเอียดไว้แล้วนะครับ คลิปตอนนั้นเพิ่งเพิ่งได้มา รู้สึกจะทำเทียบกับ Beats ด้วย Beats เนี่ยเลิกใช้เลยครับ จบเลยเพราะว่าซื้อมาสองอันแม่งหักสองอันเลย ตัว headband เขาก็สามารถยืดได้นะครับ มันเป็นพลาสติกแต่ว่าตัวแกนอันเนี้ยเป็นเป็นโลหะเป็นแข็งๆเหมือนกัน แล้วนี่ก็เป็นนิ่มๆนะครับ ตรงนี้เป็นหนังยังสภาพยังดีอยู่ครับ ตัวหูตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบยังไม่ยุ่ยนะครับ มันเป็นลักษณะของ over ear สรุปโดยรวมเนี่ยเท่าที่ผมใช้มาใช้มาจริงๆเนี่ยสามประมาณสาม สามปีแล้วเนี่ยครับ คือหนึ่งผมเป็นคนหัวใหญ่ แต่อันเนี้ยใส่แล้วผมไม่รู้สึกบีบคั้นศีรษะผมมาก ใส่แล้วมันก็จะแบบแล้วเนี่ยมันเก็บเสียงมันเก็บเสียงค่อนข้างดี อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบครอบหู มันเป็น around ear มันไม่ได้เป็น over ear ไม่ได้เป็น on ear มันจะมีหูฟังที่เป็น on ear ก็คือมันไอพวก Beats อ่ะ คือมันจะแปะบีบบีบใบหูเรา ถ้าใครที่แบบไม่ชอบหรือว่าหูแข็งอะไรเงี้ย ก็อาจจะรำคาญได้ แต่อันเนี้ยมันจะช้อนเข้าไปในหูเราเลยครับ แล้วเสียงแบบตอนนี้คือพูดเนี่ยเสียงเสียงค่อนข้างเงียบ แล้วมีระบบตัดเสียงอีกตัดเสียงได้สองระดับก็คือเป็น High กับ Low ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะชอบ Low เพราะ High เนี่ยมันมันตัดเสียงเยอะเกินไป ผมค่อนข้างมีปัญหากับระบบตัดเสียงของหูฟัง เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกปวดหูบางทีมันมันมันเงียบไปนะครับ แต่หลังๆเนี่ยเริ่มใช้ได้แล้ว AirPods Pro อะไรเงี้ยก็ใช้งานได้ ระบบชาร์จยังเป็นที่บอกตะกี้ครับ เป็น mini ยู เอส บี A ธรรมดาอยู่ แต่ตัวใหม่เนี่ย คิว ซี สี่สิบห้า เนี่ยเป็น ยู เอส บี ซี แล้ว แต่หน้าตาแบบนี้เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยผมถึงได้รู้สึกว่าเฮ้ยเอางั้นเอาอันนี้มารีวิวให้ดูก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหูฟังเป็นรูหูฟัง รูนี้คืออ่า สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วรูหูฟังแจ็คหูฟังเนี่ยที่เราเคยเห็นกันในมือถือเนี่ยจะเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรแต่อันนี้จะเป็น สองจุดห้า แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาเป็นเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยครับมันจะเล็กกว่า ตัวนี้คือเอาเข้าหูฟัง ตัวนี้คือเอาเสียบเข้ามือถือหรือซอสต่างๆที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ผมเลือกซื้อเขาในตอนนั้น คือหนึ่งคือผมอยากได้หูฟังไร้สาย บางทีผมเปิดเพลงนะมันก็ต้องมีการมอนิเตอร์เสียง มันต้องใช้สาย หรือบางทีถ้าสมมุติว่าหูฟังเราแบตหมด เราใช้สายเสียบเนี่ย มันก็ยังใช้งานได้ดี เป็นปกติอยู่ โดยที่มันก็จะคุ้มค่าครับ หรือวันหนึ่งแบบแบตแบตเสื่อมแล้ว หรืออะไรเงี้ยมันจะเก่าไปอ่ะ ระบบเสียงก็ยังดีอยู่ เพราะว่าหนึ่งเลยคือลำโพงของ Bose เนี่ยเขาทำเสียงออกมาได้ดีนะครับ ตัวในเนี้ยมันก็มีเป็นเหมือนลำโพงเหมือนกัน เขาก็ดีไซน์ออกมาได้ดี เสียงเบสเสียงอะไรฟังได้ครบดีครับ แล้วก็ใส่สบายฟังได้นาน หน้าตาก็ไม่ได้แบบแหลมมากนะครับ ไม่ได้เวอร์วังอะไรมาก มันก็ใช้งานได้ดีครับ แล้วก็เบาดี คือพอการที่หูฟังจะใส่แล้วเรารู้สึกสบายหัวหัวได้เนี่ย คือมันจะต้องมีน้ำหนักเบา ไม่บีบหัวเรามาก แต่ก็ต้องกระชับ อันนี้ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเนาะ ก็เป็นหมื่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้หูฟังหลักราคาหลักหมื่นเนี่ยถือว่าเป็นราคาปกติแล้ว ถูกลงมาหน่อยก็ เจ็ดแปดพัน อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ครับประเด็นคือตอนนี้มือสองผมเห็นขายกันอยู่แค่ประมาณ ห้าหกพัน สี่พัน ก็ยังเคยเห็นนะครับ สภาพดีด้วยเพราะคนบางคนเขาไม่ได้ใช้ เขาก็มาขายในตลาดมือสองกัน ตอนนี้ปัจจุบันคือผมเอาไว้ใช้กับ Play ห้า หรือใช้กับ Apple ที วี ก็ได้นะครับ มันก็จะให้เสียงที่สบาย เพราะว่าบางทีเราใส่ดูหนังมันก็สองชั่วโมงมันก็ยังใส่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เรากลัวกังวลเรื่องการใช้หูฟังพวกนี้ ถ้ามันจะมีปัญหาถ้ามันจะเสื่อม มันมีร้านรับเปลี่ยนอยู่ครับ ลอง search ดูได้ครับในใน Facebook มันเปลี่ยนได้ครับ ของเหล่านี้มันเปลี่ยนได้ของหลายๆอย่างบางทีเราก็ใช้มันได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนทั้งอัน อันไหนเสียก็ซ่อมได้นะครับ แนะนำตัวนี้ครับ คิว ซี สามห้าสอง ใช้ได้เพลินๆยาวๆ เพลงฟังเสียงได้ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ แล้วก็เนี่ยผมใช้งานจริงครับ สาม ปีมาแล้ว แล้วก็ยังจะใช้ไปได้ต่อเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับต้องซ่ารีวิว รีวิวอะไรก็ได้โตแล้วนะครับ สวัสดีครับ